เทรนเทรนเทรน วันนี้เราจะมาทำปอเปี๊ยะทอดนะคะ อาหารเวียดนามแบบอร่อยอร่อยกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะเอาไปผัดนะคะ ก็จะมี สามเกลอนะคะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปผัดนะคะ เราตำจนกระเทียมได้ที่นะคะ กระเทียมก็จะใช้ประมาณ 10 กลีบนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูเครื่องที่เราจะไปทำไส้นะคะ มีวุ้นเส้น เห็ดหอมซอย กะหล่ำซอย แครอทซอย ต้นหอมซอย ผักชีซอยนะคะ ผัดกระเทียมก่อนนะคะ อันดับแรกผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เราผัดกระเทียมได้ที่แล้วเราก็จะใส่เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมใส่เยอะแล้วแต่คนชอบนะคะ กะหล่ำปลีซอยนะคะ กะหล่ำปลีซอยครึ่งหัวนะคะ เห็ดหอมนี่ประมาณ 10 ดอกนะคะ แล้วก็แครอท1หัวนะคะ สับเป็นลูกเต๋านะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใครชอบเครื่องเยอะๆสามารถเติมเยอะกว่านี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะปรุงนะคะ ปรุงรสคล้ายๆกับเราจะทำ ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่หรือผัดวุ้นเส้นนะคะ แต่มันจะมีความหอมของ เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมสดนะคะ แล้วก็มีความหอมของพริกไทยดำที่เราใส่เข้าไปนะคะ ผัดจนสุกนะคะ รสด้วยซอสนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ น้ำตาล1ช้อน ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ หรือ ใครชอบรสเค็มนิดนึงก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตามรสที่เราชอบเลยนะคะ ปรุงเสร็จแล้วก็ผัดจนสุก แล้วเราก็ชิมรสนะคะ ถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถปรุงรสเพิ่มได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูสับนะคะ ใส่หมูสับหรือหมูบดลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันกับผักนะคะ บางคนอาจจะใส่หมูก่อนผักก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนสุกนะคะ หมูถ้าใครชอบ เนื้อหมูเยอะกว่านี้ก็สามารถใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ เนื้อหมูที่ใช้จะประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ หรือประมาณ500กรัมนะคะ หมูบดนะคะ เมื่อเราผัดหมูสุกแล้วเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ วุ้นเส้นใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ภาชนะที่เราจะเอามาห่อไส้นะคะ <laughs> นี่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบวุ้นเส้นเยอะๆก็ใส่ อันนี้เราห่อเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ให้ดูขั้นตอนการห่อนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามา ทอดในน้ำมันนะคะ น้ำมันให้ไฟแรงนะคะ แล้วก็ทอดให้สีประมาณนี้แล้วก็ตักขึ้นนะคะ สีเหลืองประมาณนี้แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ ก็จะมีถั่วนะคะ ถั่วแล้วก็พริกแห้งนะคะ พริกบดนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง ที่เราใช้เครื่องบดนะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้พริกสดได้นะคะ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ ผสมลงไป ถั่วก็จะมี ถั่วอัลมอนด์กับถั่วลิสงแห้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ สีสันน่ากินไหมคะ นี่ ไส้แน่นๆนะคะ ไส้แน่นๆ เต็มๆคำนะคะ นี่อร่อยมากค่ะ นี่เต็มโต๊ะเลยนะคะ มีผักกับด้วยนะคะ เอาไว้กินกับปอเปี๊ยะนะคะ ถ้าใครชอบผักนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ